สวัสดีวัน พุธนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยว จัดส่งให้อีกนิดหน่อยฮะก่อนที่ผมจะกลับบ้านอำนาจเจริญ ก็เจอกันอีกทีก็อีกอาทิตย์หน้าก็ อยู่บ้านทั้งอาทิตย์แล้วมั้งฮะแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะได้จัดส่งให้ <coughs> ตัวนี้ก็พร้อมยิงให้ ท่านหนึ่งนะฮะเป็นไม้ประดู่กำคอลายสวยๆเลย จะเป็นราง RAC นะครับ 130 เป็น <coughs> ลูกค้าเปลี่ยนจากปีกค้างคาวเป็นปีกโรลเลอร์ ปีกโรลเลอร์50เซน ลูกปืนบนล่าง ก็เสริมค้างคาวให้ 3 เส้น <coughs> ลูกค้าก็ ซื้อชุดท่อไปเพิ่มไปอีก 2 ชุด ส่วนที่แถมก็จะเป็นยางในตัวโรลเลอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ยางเป็นค้างคาวนอกตัวหนึ่ง ลูกดอกก็แถมไปให้ 4 ลูก แล้วก็แว่นตาโพโลไลท์ ตัดแสง 1 อัน ตัวนี้ก็เดี๋ยวส่งให้วันนี้ครับ ปืนก็ <coughs> มีทำขึ้นอยู่นะครับที่พร้อมใช้เลยก็จะมีรางไม้อยู่ 2 ตัว แล้วก็จะเป็นปืนศูนย์ อยู่ 2 ตัว ก็ทักมาฮะ เดี๋ยวแม่บ้านเขาส่งให้ดูว่า จะเป็นตัวไหนอย่างเงี้ยครับ <coughs> ส่วนตัวนี้ก็ไม้ประดู่ลายสวยๆลายสวยๆแล้วครับตัวนี้ น้ำหนักไม่ค่อยเยอะฮะเพราะว่ารางท้ายมันไม่ค่อยใหญ่ ลายสวยๆกำเข้ามือดีครับราง RAC ตัวนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้ ส่วนปีกนะก็ส่งให้ช่างๆนะอันนี้ก็เป็นส่วนน้อยส่งเมื่อวานนี้น่าจะ10กว่าคน เป็นปีก50 55ครับ ปีกงาน CNC นะฮะ ล่องเชือกจะเป็น ล่องโค้งอย่างนี้ เก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับลบมุมปีกล่องเชือกให้หมด เป็นรูปเขาเรียกว่า กี่เหลี่ยมวะ ห้าหกเหลี่ยม สวยๆ ก็ มีทั้ง50 55ฮะมีราคาส่งราคาปลีกเอาเยอะก็ได้ราคา ส่ง ประมาณนี้ฮะงานเดี๋ยวก็จะส่งให้วันนี้ฮะ ก็ทยอยทำให้เรื่อยๆฮะตามคิวที่สั่งจองไว้ทั้งงานปีกแล้วก็งานปืนก็ทำขึ้นแทรกเรื่อยๆก็มีพร้อมส่งสนใจก็ ทักมาครับกับอุปกรณ์ของช่างระประมาณนี้ครับผม โอเคฮะฝากไว้ด้วยครับครับสวัสดีครับ